คุณผู้ชมคะและโจทย์ใหญ่สำหรับอาเซียนในครั้งนี้ก็คือการพยายามรักษาสมดุลกับสหรัฐท่ามกลางแนวโน้มที่ก็รับทราบกันนะคะและอย่างที่คุณพงศทัศน์ได้วิเคราะห์ไปก็คือสหรัฐเองก็คงจะต้องการสกัดกั้นอิทธิพลของจีนอาเซียนเองควรจะต้องวางตัวอย่างไรไม่ใช่เฉพาะแต่การประชุมกลุ่มนะคะผู้นำอาเซียนก็จะได้พบกับผู้นำสหรัฐในระดับทวิภาคีด้วยเรื่องนี้คุณสีหศักดิ์พวงเกตแก้วอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศได้วิเคราะห์เรื่องนี้กับคุณเทพชัยหย่องและคุณก่อเขตจันทเลิศลักษณ์ในรายการ Newsroom Daily ค่ะ
คิดว่าในในช่วงที่มัน เกิดสถานการณ์ในยูเครนเนี่ยสหรัฐก็คงอยากจะยืนยันว่า สหรัฐยังจะ engage นะครับ ยังมีบทบาทสำคัญในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก
ครับ
นะครับแล้วก็ ให้ความสำคัญกับกับอาเซียน ครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่าเราคงอยากจะคุยไม่ใช่คุยในเรื่องของ ภัยคุกคามจากจีนซึ่งสหรัฐมักมักจะเน้นพอพูดถึงเรื่องอินโดแปซิฟิกนะครับ
ครับ ครับ
คือจริงๆแล้ว agenda ระหว่างสหรัฐกับอาเซียนเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องที่เป็นผลประโยชน์ร่วมกันคือเราอยากจะเห็นสหรัฐมุ่งที่จะเพิ่มพูนความสัมพันธ์กับอาเซียนนะครับสร้างความแข็งแกร่ง
ครับ อืม
ให้กับอาเซียนทางการเมืองทางเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับแล้วตรงเนี้ยที่จะทำให้อาเซียนสามารถช่วยประคับประคองความมั่นคงเสถียรภาพในภูมิภาคได้นะครับ
อืม ครับ คุณศรีศักดิ์คิดว่าในส่วนที่เกี่ยวกับประเทศไทยโดยตรงเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศไทยเนี่ยจะให้คำแนะนำท่านนายกในเรื่องของการพูดคุย ในประเด็นไหนมากเป็นพิเศษไหมครับในในภาวะปัจจุบันอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ
ก็คิดว่าประเด็นแรกก็คือประเทศไทยเป็นพันธมิตรที่เก่าแก่ ที่สุด ของสหรัฐและเราเองก็ได้มีการเลือกตั้งไปแล้วนะครับเราก็ถือว่าเราได้กลับสู่ประชาธิปไตย แล้วเราก็อยากจะเห็นพันธมิตรอันนี้เป็นเป็นแกนกลางที่สำคัญ ของ บทบาทของสหรัฐในภูมิภาคนะครับ ความสัมพันธ์ ระหว่างสหรัฐกับอาเซียนก็น่าจะมี
อืม
ความสัมพันธ์กับไทยเนี่ยเป็นเป็นแกนกลางแล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราก็อยากจะเห็นสหรัฐเข้ามามีบทบาทในเรื่องของการค้าการลงทุนแน่นอนนะครับแต่
ครับ
ในเรื่องของความร่วมมือทางด้านความมั่นคงเนี่ยผมคิดว่าก็เป็นเรื่องที่ที่สำคัญนะครับเพราะยังไงก็ตามเราก็ต้องยอมรับว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ของสหรัฐเนี่ย
อืมครับ
ก็เป็น อะไรที่มีความก้าวหน้านะครับ
ครับ
ซึ่งการสนับสนุนจากสหรัฐในส่วนนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญต่อการ
อืม
เสริมสร้างขีดความสามารถในการป้องกันประเทศของของไทยนะครับ
อืมครับในความเห็นของของคนในภูมิภาคเนี่ยคุณเสศักดิ์คิดว่า เราควรที่อยากเห็นอเมริกากลับมามากแค่ไหน
ครับ
มากถึงขั้นที่ทำให้เราต้องเลือกระหว่างอเมริกากับจีนหรือเปล่า
ถ้าเราพูดถึงสันติภาพความมั่นคงในภูมิภาคดุลอำนาจในภูมิภาคเนี่ย บทบาทสหรัฐสำคัญ
อืม
เราต้องการให้สหรัฐมีบทบาทในการถ่วงดุลจีน แต่ไม่ใช่ถึงขั้นที่จะต้องให้เราเนี่ย
อืม
ไปปิดล้อมหรือต่อต้านจีน ประเด็นที่สองคือว่า agenda ที่เรียกว่า Free and Open Indo-Pacific ของสหรัฐเนี่ย
อือฮึ
เราอยากให้มันมีมิติที่สร้างสรรค์ด้วย เพราะสหรัฐสามารถ
ครับ
come back ในลักษณะที่สร้างสรรค์ได้ เพราะว่า
อืม
สหรัฐก็ยังเป็นเศรษฐกิจที่อันดับหนึ่งของโลก บทบาทของสหรัฐทางเศรษฐกิจมีความสำคัญในภูมิภาค และผมก็ดีใจที่ว่าในการประชุมครั้งนี้เนี่ยใน
อืม
agenda เมื่อกี้ที่ที่ทางคุณเทพชัยพูด มันก็มี agenda ของอาเซียนที่อยากเห็นสหรัฐเข้ามาในเรื่องของการพัฒนาโครงสร้างพื้น
ครับ
อือฮึ
ฐาน เข้ามาช่วยในการฟื้นฟูเศรษฐกิจในภูมิภาคหลังในยุคหลังโควิดนะครับ
อืม
เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการการ climate change การรับมือกับ climate change เพราะทุกอันนี้เป็น
อืม
agenda สำคัญของสหรัฐ
ครับ อืม
การ contain จีนเนี่ยของสหรัฐเนี่ยที่ดีที่สุดก็คือทำให้อาเซียนเข้มแข็ง
อืม
อืมครับ
เข้มแข็ง ยืนด้วยตัวเราของเราเองได้
อืม
เข้มแข็งทางเศรษฐกิจ
อือฮึ อือฮึ
นะครับ สนับสนุนเวทีต่างๆ ที่อาเซียนสร้างขึ้นมาให้มีการหารือกันเนี่ยนะครับตรงนี้นะครับก็คือเป็นวิธีการที่จะถ่วงดุลจีนนะครับหรือที่หรือสหรัฐมุ่งต่อต้านจีนที่ดีที่สุดคือสร้างความเข้มแข็ง
ครับ
แต่อย่าให้อาเซียนต้องไปถูกดึงเข้าไปอยู่ฝ่ายสหรัฐ
อืม ครับ
แล้วก็เลือกสหรัฐแล้วก็ไม่เลือกจีน